ครับคราวนี้เราก็อยู่กับ Wave 125i นะครับ ปี 2021 นะครับ ตัวใหม่เลย ก็อยู่ที่เมืองพลเหมือนเดิมครับ ใน Honda เมืองพลนะครับ ก็หาไม่ยากครับ ก็พามาดู สีนี้เนาะมีมาได้ 2 สีนะครับ ที่จริงมันก็มีเปิดตัวมาหลายสีนะครับ แต่เราที่เห็นเนี่ยเรามีอยู่ 2 สีก็คือ 125i ตัวใหม่ก็คือเบาะแดงแล้วก็เป็นสีดำมาเลยนะครับ โดยรวมๆเนี่ยราคาก่อนเลยนะครับ ราคาอยู่ที่ 58,900 นะครับ 58,900 นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวล้อแม็กนั่นเองครับ มันก็เลยแพงนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆซื้อเนี่ยก็สามารถที่จะฟรีดาวน์ไปเลยนะครับ แล้วก็ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 2,976 บาทนะครับ ก็ 36 งวดนะครับ ผ่อนไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไงบ้างนะครับ ก็โดยรวมเนี่ยหน้าตาเรือนไมล์ก็ยัง คงเดิมอยู่เนาะ แล้วก็มีตรงนี้ผมว่าน่าจะเป็นดิจิตอลนะ พอดีเขาไม่ได้ต่อแบตมาให้นะ นี่ไงแบตมันหลุดนะครับ ถ้าต่อแบตมาให้นะครับ เราก็จะได้เห็นกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ โดยรวม แล้วก็ตัวนี้ที่จริงจะเป็นสีทองนะครับก็ทำสีมาใหม่นะครับ ก็เป็นสีโอเคเลยอะดิสเบรก แล้วก็ข้างหลังก็เป็นดรัมเบรกอยู่นะครับ ส่วนด้านเครื่องยนต์เนี่ยลูกอยู่ที่ประมาณ 52 นะครับ ก็ถือว่าพอเพียงนะครับกับการใช้งานนะครับ ลูก 52 นะครับ แล้วก็น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 106 กิโลครับ ไม่รวมของเหลวนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ ถังน้ำมันเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับ ใหญ่มาก 5.4 ลิตร นี่ แล้วก็ส่วนยางก็เป็น 70/90 ขอบ 17 นะครับ ยี่ห้อยางก็ยางไทยบ้านเรานี่แหละ IRC เหมือนกันนะครับ ก็ถือว่า เพียงพอเนาะ นี่ไฟเลี้ยว ไฟ daytime แล้วก็ไฟนี้ก็เป็น LED ละเรียบร้อย นี่โอ้โหแต่ที่สำคัญเนี่ย ตรงนี้ลึกมากอะ ลึกแบบสุดๆเลย สุดมือเลย สุดแขนผมเลย ประมาณครึ่งแขนศอกอะครึ่งศอกอะ แล้วก็ถังน้ำมันดีมากนะครับ รองรับ E20 ไปด้วย คุณก็จะ save เงินในกระเป๋าได้นะครับ ก็จะให้พวกเครื่องมือมาให้นะครับ งานดีมากงานเป็นเบาะ นิ่มๆนิ่มๆนะครับ เบาะหลังก็นิ่มๆครับ นี่ ส่วน ยางหลังก็ 80 นะครับ ทับ 90 ขอบ 17 เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นโช้คเดิมๆก็เพียงพอนะครับสำหรับซ้อน 2 นะ ถ้าซ้อน 3 หนักๆก็อาจจะมีปัญหาได้นะครับ ยางก็ถือว่าโอเคนะล้อแม็กก็ดูแลรักษาง่ายครับ ล้างทำความสะอาดง่ายไม่ขึ้นสนิมง่ายนะครับ ถือว่าโอเค ท่อเธอ ก็ ใครเอาไปทำ2ระบบ เจ๋งๆ สบายเลยครับคันนี้ ผ่านเลย ดูฝั่งนี้ รูปทรง ประมาณนี้ก็แทบไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะประมาณนี้ ไฟท้ายก็ยังเป็น หลอดอยู่ ก็เหมาะกับการเป็นรถครอบครัวเดินทางไกลนะ125ขึ้นไวๆติดมือนะครับ ส่วนเบอร์โทร ก็สามารถที่จะโทรสอบถามได้นะครับ 095 907 3959 นะครับติดต่อน้องเอ็มได้เลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะรถมาใหม่แบบเพียบๆเลยโฉบดูนะ ก็มีสีมาใหม่นะสี นี่ใครมองหา XADV นะ สีเทากำลังมาแรงนะปีนี้นะครับ แล้วก็สีแดงแบบ แดงแบบสวยมาก X ไม่ใช่ X ADV เฉยๆนะครับไม่มี X นะครับก็ ADV 150 แดงตัดดำ ดำเขาเป็นแบบ piano black ด้วยนะแล้วก็ มีสีแดงตรงนี้ด้วยโหโคตรหล่ออ่ะ สวยมากแดงแบบสดแดงสวยมากเลยอ่ะ ก็ราคาก็นี่ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนใครจะโทรมาสอบถามก็มีเบอร์ของทางศูนย์เองด้วยเนาะ043แล้วก็054882นะครับก็โทรมาติดต่อกันก่อนก็โปรโมชั่นไม่แน่ใจ ถามน้องเขาได้ไหมเนี่ย อันนี้น้องเขาเปิดทุกวันอาทิตย์อาทิตย์ปิดไหมครับ
อาทิตย์หยุด
อาทิตย์หยุดนะครับโปรโมชั่นของแถมเครื่องใช้ไฟฟ้าหมดยัง
เครื่องใช้ไฟฟ้าตอนนี้ไม่ได้แถมค่ะเป็นคูปองเติมน้ำมันฟรีค่ะ
ไม่แถมตอนนี้แถมเป็น ตอนนี้ ให้เท่าไหร่เอ่ยตอนนี้โปรโมชั่น
แล้วแต่รุ่นรถค่ะ
อ๋อก็แล้วแต่รุ่นรถถ้ารถ150อ่ะ
150เติม2,000
ให้ 2,000 เนาะ
ถ้าเป็นรถเล็ก1,000
รถเล็กให้1,000ก็ถือว่าโอเคก็ยังมีของแถมแล้วก็มีโซนแบบหมวกกันน็อกนะ เอ้ยใบนี้สวยว่ะ H2C เฮ้ยไม่แพงด้วย 2,200 แล้วก็เป็นแบรนด์ H2C เลยนะแล้วก็โซนแบบสายคลาสสิกอ่ะนี่ประมาณนี้ แล้วก็ มีกอมด้วย กอมก็สวยนะ นี่ เพียบๆก็สามารถเข้ามาดูได้นะฝั่งนี้ก็เป็น คลิก 125i ก็เป็นตัวฟรีดาวไปเลยนะ ฟรีดาว แล้วก็คลิกส่วนคลิกเองก็จะได้เป็นโปรโมชั่นเดือนนี้นะเดือนนี้ก็เป็นคูปองน้ำมัน 1,000 บาทนี่ตัวนี้แล้วก็ 57,000 ตัวนี้นะครับ แล้วก็อัตราการผ่อนก็อยู่ที่ประมาณ 1,861 บาทคูณ 36 เป็น 36 งวดนั่นเอง ก็แค่ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวครับสำหรับคลิกก็คือไม่ต้องดาวไม่ต้องอะไรเลย เริ่มรวมอ่ะผมก็ชอบนะแดงมันแดงสดดีของผมใช้125อยู่เอ้ย150อยู่ก็เลย เป็นดำด้านแดงส้มไป เราว่าสวยนะคลิก ก็ส่วนตรงนี้ก็เป็น150นี่ตรงนี้ครับ ก็อนาคตน่าจะมาโฉมใหม่ออกมาละ ตรงนี้โฉมมันก็ยังคล้ายๆโฉมเก่าของพวกทางอินโดนีเซียอยู่นะ ทางอินโดนีเซียก็ใช้โฉมแบบนี้มานานแล้วนะครับ ก็ถือว่าขวัญใจครับ รถสายทวงหนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็มี PCX ด้วยก็ใครมองหาสีดำอยู่เนี่ยก็คือไม่ต้องรอนานเลย สีดำมาละ นี่ตัวนี้เป็น PCX ซึ่งเป็นระบบเบรก ABS ด้วยนี่ ถามให้นะครับ PCX 160 วันนี้ก็อยู่ที่ 99,000 บาทตัวนี้นะครับ แล้วก็ดาวต้องดาวนะครับ 5,000 นะครับ แล้วก็ผ่อนก็เดือนประมาณ 4,000 กว่าบาทประมาณนี้นะครับ แถม ทะเบียน แล้วก็พรบนะครับ รับรถก็ออก 6,300 แล้วก็ฟรีประกันภัยรถหายด้วย ถือว่าสวยนะ PCX สีแบบน้ำตาลตัด ดำดำตัดน้ำตาลอ่ะ ถือว่าสวยเลยอ่ะ เออ สวยว่ะ เนี่ยดูแบบโคตรแบบพรีเมียมเลยอ่ะ นี่เปิดเบาะ เฮ้ยเบาะแม่งแบบ เปิดโคตรแรงอ่ะ ปึ๊บ แล้วก็ไม่ตกด้วย เพราะว่ามันเหมือนคล้ายๆมีโช้คนะแต่ไม่ใช่ มันเป็นแบบสปริงตรงเนี้ย แล้วก็ล็อกค้างเลยอะ ก็ดีเหมือนกันนะ หมวกกันน็อกเต็มใบ ได้เลยอะใหญ่มาก แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยผมชอบอีกอย่างหนึ่งของ Honda เลยเนี่ยเขาทำมาแบบรองรับน้ำมันแบบ E20 หมดแล้วอ่ะ เออ เจ๋งว่ะ ดูดิ ปิด โอเคหรู Rebel ก็ยังมีอยู่นะ สีแดง นู่นนี่นั่นมีเพียบๆเลย ข้างนอกก็มีรถอีกเพียบเลยนะครับ ก็ให้แวะเข้ามาดูกันได้ ของแต่งก็มีนะ เป็นของแท้เลยนะ ของ H2C นั่นเองนะครับ เนี่ยใครอยากได้อะไรเนี่ย สั่งได้นะครับ เอ้ย อันนี้เจ๋งว่ะ ประมาณนี้นะครับ นี่แต่งนู่นนี่นั่นได้หมดอะ ก็โอเค ประมาณนี้ ก็พาเดินดูคร่าวๆนะครับในคลิปนี้ก็ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากครับที่ติดตาม ยังไงก็ฝากติดตามให้ถึง 50,000 ซับไวๆนะครับยังไงก็ขอบคุณมากครับ